สวัสดีคุณผู้ชมเลยครับสำหรับวันนี้เราอยู่เกม Mount and Blade Bannerlord เช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเล่นเซิร์ฟ roleplay WarBorn นั่นเองครับก็จะเป็นเซิร์ฟสำหรับคนไทยนะครับที่จะเปิดโอกาสให้คุณมาเล่น และก็สร้างตำนานของคุณเองนะครับเอาละก็สำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามาในเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าต้องเริ่มยังไงนะครับผมก็จะมาสอนนั่นเองครับเอาละอย่างแรกนะครับในตอนเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเกิดมานะครับตอนนี้คุณเข้าในเซิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็จะเกิดมาตรงนี้จากนั้นสิ่งแรกที่คุณติดตัวมาเนี่ยก็คือเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับยังไม่มีชุดเกราะไม่มีอาวุธอะไรต่างๆเลยนะครับ คุณก็เพียงแค่เดินตรงมานะครับ จุดแรกที่คุณจะต้องไปเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เริ่มต้นนะครับซึ่งคุณก็จะมีเงินทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับ ที่ติดตัวคุณมาใช่ไหมคุณก็ต้องเดินมาที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตลาดนะครับเป็นร้านค้าที่ขายพวกอุปกรณ์พื้นฐานนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนี่เป็นการ Import สินค้านะครับพอคุณกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีสินค้าตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับที่วางขายนั่นเองครับก็จะมีตั้งแต่ค้อนครับแต่อันนี้จะเป็นค้อนที่ไว้สำหรับพวกนายช่างนะครับในการ craft ของนะครับในส่วนของ pickaxe นี่ก็จะไว้สำหรับในการขุดเหมือง หรือพวกตีพวกก้อนหินต่างๆ ตามแผนที่นะครับที่เราสามารถฟาร์มได้นั่นเองครับ แล้วก็จะมีในส่วนของขวานนะครับที่ไว้สำหรับในการตัดไม้นะครับมีเคียวไว้สำหรับเกี่ยวข้าวหรือพวกของการเกษตรต่างๆนะครับแล้วก็มีดนะครับมีดสั้นอันนี้ก็ไว้สำหรับในการพวกฟาร์มพวกไก่หรือหมูนะครับพวกสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ตามแผนที่นะครับเอาละซึ่งเริ่มต้นมาเนี่ยเรามีตังค์ทั้งหมด 1,000 เหรียญนะครับดังนั้น เริ่มต้นผมแนะนำว่าถ้าคุณมีตังค์แค่1,000 เหรียญเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อที่นี่เลยครับเคียวเกี่ยวข้าวก่อนเลยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หาง่ายที่สุดนั่นเองครับ เอาละพอคุณซื้อเคียวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็ให้คุณเดินมาตรงนี้เลยครับเดินตรงมาที่ข้างๆลงมาตรงนี้ครับมันจะมีพื้นที่ที่เป็น ไร่องุ่นเล็ก ๆ ตรงนี้นั่นเองครับนี่เลยนี่แหละแล้วก็ มาทำการเกี่ยวพวกไร่องุ่นตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็จะมี2ฝั่งตรงนู้นก็มีนะครับ2จุด คุณก็เกี่ยวเสร็จปุ๊บจากนั้นเมื่อคุณเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ เดินมาที่ตลาดตรงนี้นะครับซึ่งในวันเปิดจริงเนี่ยตรงนี้ถ้าหากว่ามีคนที่เล่นเป็น faction พ่อค้าแล้วเนี่ยตรงนี้จะปิดตายนะครับเราจะไม่สามารถเข้าได้นะครับต้องทำการค้าขายจากพ่อค้าเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้เรายังเปิดในช่วงทดสอบนะครับก็ยังเข้าได้อยู่นะครับ คุณก็เดินเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ทำการขายได้เลยนะครับนี่ขายก็หา ทรัพยากรนี่องุ่นใช่ไหมแล้วคุณก็กด sell ขายได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นอันจบสิ้นเรียบร้อยนะครับ เป็นวิธีการหาเงินง่ายๆนะครับหรือถ้าคุณมีทรัพยากรอื่นก็มาเดินขายตรงนี้ได้นะครับในตลาดเนี่ยมันก็จะมีตลาดพวกชุดเกราะพวกนี้นะครับมีตลาดพวกนี่พวกแร่ต่างๆหรือทรัพยากรพวกไม้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่เราเอามาขายได้ พวกเกวียนก็มีขายนะครับหรือพวกอาวุธก็สามารถขายได้ที่ตรงนี้นะครับซื้อขายได้เลย ถ้าหากว่ามันมีสต็อกก็มันก็จะมีโชว์ตรงนี้นะครับเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับโชว์สต็อก มันก็จะแสดงว่าอ๋อเนี่ยตอนนี้มีสต็อกอะไรอยู่ในตลาดบ้างนั่นเองครับมีใครเอามาขายบ้างซึ่งตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะจ๊ะเด็กๆเอาละ ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือถ้าหากว่าใครหิวข้าวนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็หลอดสีเขียวๆของผมนะครับ เหลือแค่ 14 แต้มใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมกำลังหิวข้าว ก็จริงๆเนี่ยถ้าเรามีองุ่นนะครับ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมเรามีองุ่นปุ๊บเนี่ยจริงๆเราไปฟาร์มเนี่ยเราสามารถใช้องุ่นครับลากเข้ามือด้านข้างนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาถือแบบนี้ใช่ไหม จากนั้นคุณก็คลิกขวานะครับ มันก็จะเป็นการกินอาหารนั่นเองครับง่ายๆแค่นี้เองครับนี่เรียบร้อย มันก็จะทำให้เรา ได้ค่าอาหารเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ซึ่งพวกองุ่นพวกนี้เนี่ยจริงๆก็ถ้าเรากินไปเนี่ยมันจะเพิ่มได้น้อยมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นองุ่น แต่ถ้าเราไปแปรรูปไปเป็นพวกอาหารต่างๆนะครับ อย่างเช่น ไปเป็นไวน์หรือเป็นพวกเนี่ยครับนี่พวกขนมปังอะไรพวกเนี้ยมันจะกินอิ่มกว่านั่นเองครับ เดี๋ยวผมลองกินให้ดูฟึบ ปึ๊บนี่กินปุ๊บจาก18นะครับ ฝับเป็น58เลยนี่เพิ่มมา40แต้มนะครับ ประมาณนี้นะครับเผื่อใครหิวก็สามารถมาหาซื้อได้ ซึ่งจริงๆในวันเปิดจริงเนี่ยเราจะมีโรงเตี๊ยมนะครับเป็นโรงเตี๊ยมที่อยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ให้กับผู้เล่นที่ สนใจเล่นเป็นบทบาทโรงเตี๊ยมครับเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมาเปิดร้านค้าแล้วก็ทำอาหารขายกับคนในเมืองนั่นเองครับซึ่งในเซิร์ฟเราก็จะต้องมี คนแบบนี้นะครับมาทำอาหารให้กิน แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังสามารถทำอาหารกินเองได้นะครับก็อย่างเมื่อกี้ถ้าคุณมีองุ่นใช่ไหมคุณก็สามารถมาที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ นี่นะครับเนี่ยใช้องุ่นจำนวน5ถังด้วยกันนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับมาแลกเป็น1ถังไวน์ใหญ่ๆนะครับจากนั้นคุณก็มาด้านหลังตรงนี้แล้วก็ใช้ถังไวน์นั้นมาเปลี่ยนไปเป็น ไวน์ที่เป็นแก้วไว้กินได้นะครับทั้งหมด10แก้วด้วยกันครับทีนี้คุณก็จะสามารถมีไวน์กินของตัวเองเรียบร้อยก็มีเสบียงเรียบร้อยพร้อม ให้คุณได้ใช้ชีวิตได้แล้วนะครับ หรือถ้าหากว่าคุณมีอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นพวกขนมปังนะครับก็สามารถมาแปรรูปได้นะครับถ้าหากว่าคุณมีฟางข้าวนะครับก็สามารถมาทำเป็นแป้งได้นะครับซึ่งพอทำเป็นเมล็ดทำเป็นแป้งแล้วเนี่ยก็ทำขนมปังได้นั่นเองครับหรือถ้าหากว่าคุณมีเกลือแล้วก็มีพวกเนี่ยพวกเนื้อสัตว์เนื้อไก่พวกเนื้อปลาอะไรพวกนี้เรามีตกปลาด้วยนะครับก็สามารถเอามาผสมกับเกลือได้นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นอาหารพวกเนี่ยเนื้อย่างให้กับเราได้นั่นเองครับก็มาแปรรูปตรงนี้ได้มีถึงขั้นที่เป็นแบบสูงสุดก็คือเป็นพิซซ่านั่นเองครับด้านล่างนะครับที่ต้องใช้เครื่องเทศนั่นเองครับ ประมาณนี้ถ้าหากว่าใครสนใจก็ไปลองทำอาหารมาขายก่อนก็ได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับถ้าหากว่าใครบาดเจ็บหรือได้รับ damage มาเยอะๆนะครับเลือดเหลือน้อยๆก็สามารถมานอนที่เตียงได้นะครับตรงนี้ที่โรงเตียงเนี่ยมันก็จะสามารถพักฟื้นและเพิ่มเลือดให้กับเราได้นะครับแต่แนะนำว่า ระหว่างก่อนที่เราจะนอนเนี่ย ให้ดูด้วยนะครับว่าหลอดอาหารเราเนี่ยเต็มหรือเปล่านะครับถ้าหลอดอาหารเราไม่เต็มถ้าเรานอนไปเนี่ยแล้วเราฟื้นขึ้นมาเนี่ยอาหารเราก็จะหมดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมของกินไว้ด้วยนะครับหลังจากที่เราตื่นขึ้นมานะครับ ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะเลือดลดเพราะว่าหิวนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น พยายามดูดีๆด้วยนะครับว่าหลอดอาหารเราหมดหรือเปล่านะครับ ส่วนจุดอื่นๆนะครับที่ถ้าหากว่าใครอยากได้ทรัพยากรนะครับเราก็สามารถออกจากเมืองได้ มันก็จะมีทรัพยากรตามพื้นที่ต่างๆครับ อย่างตรงนี้ออกมาจากเมืองปุ๊บ คุณก็จะเห็นเป็นก้อนขาวๆตรงนี้ก็คือเป็นเกลือนั่นเองครับเนี่ยตรงเนี้ย ก็สามารถใช้ pickaxe นะครับมาทำการตีแล้วก็ ฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปขายในตลาดนี่เนี่ยพวก นี่เนี่ย พวกเกลือพวกก้อนหินนะครับเนี่ยตามแผนที่ส่วนต้นไม้เนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่มันจะมีชื่อนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ที่มันไม่มีเลือด มันจะไม่สามารถฟาร์มได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องไป ออกไปข้างนอกตรงนู้นครับ นี่มันจะมีต้นไม้ที่มันมีชื่อ แล้วก็ตีแล้วก็จะเกิด มี damage นั่นเองครับ ถ้ามันไม่มี damage จากการตีต้นไม้เนี่ยคือมันไม่สามารถตีเพื่อเอาไม้ได้นะครับ เพราะว่าเราล็อกพื้นที่ทรัพยากรเอาไว้เพื่อให้คนที่มีปราสาทครับนี่เนี่ย แค่เลงไว้แล้วมันมีชื่อแบบนี้แสดงว่าเนี่ยต้นเนี้ยสามารถฟาร์มต้นไม้ได้นั่นเองครับเนี่ยตีเพื่อเอากิ่งไม้หรือท่อนไม้ได้นะครับ แต่ถ้าเลงแบบนี้แล้วไม่มีชื่อขึ้นสีขาวๆนะครับ แสดงว่ามันตีไม่ได้นะครับเนี่ยอันเนี้ยชื่อขึ้นเห็นไหมนี่ ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกเหล็กหายังไงนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ทรัพยากรเหล็ก จริงๆก็ออกจากเมืองมาแค่นิดเดียวนะครับเนี่ยแค่ตรงนี้มันจะมี นี่เลยเป็นค่ายกากๆที่พังทลายตรงนี้นะครับ เราก็เดินไปปุ๊บ แล้วจากนั้น เราก็จะเจอกับ แท่งเหล็กนะจ๊ะก้อนเหล็กก้อนหินนี่ไงนี่มันก็จะซุกซ่อนตามแบบนี้นะครับเนี่ยพื้นที่ต่างๆมันจะมีแบบนี้นะครับ เนี่ยพวกแร่เหล็กพวกถ่านพวกก้อนหินนะครับ มันก็จะอยู่ตามแคมป์เล็กๆอะไรพวกนี้นะครับ หรือถ้าคุณอยากได้ข้าวที่เป็นพวกฟางข้าวนะครับ มันก็จะมีพื้นที่อยู่ด้วยนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ตามป่าตามเขานะครับ ก็ เดินจากทางเมืองกลางมานะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ดูก็คือจากเมืองกลางลงมาทางด้านล่างนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ที่เป็นเนี่ยเป็นพื้นที่แฟกแบบนี้นะครับคุณก็สามารถใช้เคียวนะครับ กดนั่งยองๆนะครับ แล้วก็ทำการเกี่ยวได้เลยนะครับ ตรงนี้ เน้นย้ำว่าอย่าลืมกดนั่งด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกี่ยวไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องมีเคียวถือไว้ในมือด้วยนะครับ แล้วก็ทำการ กด F เพื่อทำการ ฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะครับ แค่นั้นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แฟลกก็เอาไปใช้ทำเป็นผ้านะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็น พวกชุดเกราะหรือพวกชุดระดับสูงๆ หรือรวมไปถึงการทำอานม้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากนะครับ ก็แนะนำว่าให้หามา ถ้าหากว่าเราเป็นผู้เล่นทั่วไปมันก็ต้องเดินตามหาแล้วก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ มันจะมีจำนวนน้อยมากสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเมืองกลางนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณไปเป็นเจ้าของปราสาทแล้ว บอกได้เลยว่าจะมีโคตรเยอะนะครับ ถ้าหากว่าคุณเดินออกมานะครับ จากเมืองกลางก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ คุณจะต้องข้ามสะพานมาทั้งหมด2สะพานด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะมีข้าวอยู่นะครับ นี่เป็นทุ่งข้าวนะครับ ที่เราสามารถฟาร์มได้นั่นเองครับ ตรงนี้นี่ก็เช่นเคยครับ ตรงนี้ คุณก็เพียงแค่กดนั่งยองนะครับ แล้วก็กด F ถือเคียวไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการฟาร์มได้เลยนะครับ เราก็จะได้ต้นข้าวมานะครับ นี่ทุ่งข้าวสาลีตรงนี้เลยอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็สามารถมาทำการฟาร์มได้นะครับ ตรงนี้ใกล้ๆ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆที่เราสามารถทำได้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของแคมป์โจรนะครับ ในกรณีที่เราฟาร์มจนถึงระดับหนึ่งแล้ว พอมีอาวุธมีชุดเกราะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็สามารถ ไปหา รังโจรได้นั่นเองครับ ในส่วนของรังโจรเนี่ยจะมีอยู่ตามแผนที่นะครับ คุณก็ต้องไปหาเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ spoil นะครับ อาจจะ spoil แค่บางจุดเท่านั้น เพราะว่าหนึ่งคืออยากให้ทุกคนไปหาเองด้วยนะครับ ก็สำหรับรังโจรเนี่ยมันก็จะเป็นแคมป์โจรแบบนี้นะครับ ตามแผนที่ คุณก็จะต้องทำการเดินเข้ามานะครับ ตรงนี้นี่เป็นประตู ก็สามารถไปดูคลิป short ได้นะครับ วิธีการบุกรังโจรครับ ที่ผมทำเอาไว้ในช่องผมนะครับ ก็ไปย้อนดูได้ เราก็บุกเข้ามาปุ๊บมันจะมีโจร spawn อยู่ข้างในนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่ารังนี้จะมีคนเคลียร์ไปแล้วนะครับ พอเราเคลียร์ด่านแรกเสร็จปุ๊บ เราต้องมาทำการเก็บอาวุธนะครับ ก็คือไปกดขอไข่ขอขวดนะครับ สมมติว่าคุณถือดาบมาแบบนี้ใช่ไหมกดขอไข่ขอขวดใน ปุ่ม แล้วคุณก็กด F นะครับ เพื่อทำการ ปลดล็อกประตูแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถกดเข้าประตูไปได้นั่นเองครับนี่หนึ่งชั้น เคลียร์โจรให้หมดก่อนครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถปลดล็อกประตูได้นะครับ แล้วก็ทำการ unlock ไปเรื่อยๆนะครับ ให้อย่าลืมเก็บดาบทุกครั้งนะครับ เก็บอาวุธทุกครั้งก่อนที่เราจะเปิดประตูนะครับ นี่แล้วก็เข้าไปได้นะครับ เคลียร์จนหมดปุ๊บ แล้วมันก็จะมีโจรที่จะ drop scroll นะครับ ซึ่ง scroll นี้เราสามารถเอาไปแลกเป็นพวก ทรัพยากรต่างๆได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงอาวุธหรือชุดเกราะต่างๆ ที่ไม่สามารถ craft ได้เองนะครับ เป็นของ limited เฉพาะคนที่มาแลก scroll เท่านั้นครับ ส่วนจุดที่สามารถแลก scroll ได้ก็คือตรงนี้นะครับ จะมีแม่สาวน้อยกับตู้ที่อยู่ข้างหน้าของเขานะครับ ที่เราสามารถกดแลก scroll ได้นั่นเองครับ ก็จะมีตั้งแต่เป็นผ้าพันแผลนะครับ ใช้นี่ scroll โจรกากๆ5อันนะครับ หรือพวก scroll ธรรมดาอย่างละ1นะครับ แลกทรัพยากรอย่างละ1 1ต่อ1ครับ หรือด้านล่างที่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ พวกนี่โอ้ย อาวุธระดับสูงนะครับ มีอาวุธขว้างด้วยนะครับ พวกหอกขว้างอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับ รวมไปถึง scroll ระดับเทพนะครับ นี่ Veteran scroll ก็คือสามารถอัพตัวเองให้เป็นทหารระดับเทพได้นะครับ เนี่ยก็คือเอา scroll โจรมาอัพเป็นนี่เนี่ย citizen พวก guard พวก marksman ครับ อันนี้คือ scroll อะไร อันนี้คือ scroll เปลี่ยนอาชีพครับเนี่ยพวกนี้ก็คือเอา scroll โจรเนี่ย อย่างอันนี้ก็คือใช้ scroll looter กากๆ10 อัน กับ scroll marauder นะครับ1อัน ก็คือเป็นหัวหน้ากองโจรใช่ไหมอันนี้ 1 อัน กับพวกโจรกิกี้10 อัน มาแลกเป็น citizen 1อันนะครับอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ marauder 5 อัน กับ bandit warlord อันนี้ก็โหบอสโจร2ตัวนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น guard scroll ได้นะครับตรงนี้ ซึ่ง scroll ตรงนี้พอเราได้มาปุ๊บแล้วไปเปลี่ยนอาชีพตรงไหนนะครับ ก็ นี่เลยครับ มันจะมีตรงนี้นี่เลยนี่ตรงนี้ มันก็จะมีตั้งแต่ระดับเป็น citizen นะครับนี่ Imperial Citizen ก็คือเป็น ชาวบ้านครับ เพราะว่าตอนเรามาครั้งแรกเราจะเป็น villager นะครับ ซึ่ง skill อาวุธขว้าง พวก skill อาวุธมือเดียว 2 มืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะกากมากนะครับ เนี่ยความสามารถแค่ระดับ 25 เองนะครับ แต่ถ้าเรามาเป็น citizen ครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 50 ทุกอย่างนะครับนี่หรือถ้าใครดวงดีเก็บ scroll ได้เยอะอาจจะเป็น Imperial Guard ตรงนี้ก็จะทำให้การต่อสู้ก็จะเพิ่มเป็น 75 เลยนะครับทุกอย่างนี่แหละดูได้เลยนะครับนี่ Imperial Veteran สูงสุดนะครับที่เราสามารถฟาร์มได้ถูกไหมก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือจะทำให้การต่อสู้ของเราจะเป็น 100 ทุกอย่างเลยนะครับนี่สุดยอด แต่อันนี้ก็คือจะไม่มีในเรื่องของธนูนะครับ ถ้าหากว่าคุณอัพขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะไม่มีธนูนะครับ คุณต้องไปเป็นพวก bowman ตรงนี้นะครับ นี่ต้องไปใช้ scroll พวก bowman ในการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ก็จะมีพลธนูตรงนี้ก็สามารถยิงธนูได้ แต่ว่าอาวุธอย่างอื่นก็จะสู้ไม่ค่อยเก่งนั่นเองครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ในส่วนต่อมานะครับก็คือในเรื่องของการฝากเงินครับ เราก็สามารถมาที่ตรงธนาคารตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีธนาคารครับที่เราสามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เลขจำนวนเงินของเราได้นั่นเองครับ ในส่วนของธนาคารเราเนี่ยเราจำกัดไว้ที่สูงสุด 10,000 เหรียญนะครับที่จะสามารถฝากได้ แต่ห้ามฝาก 10,000 พอดีเป๊ะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะบั๊กนั่นเองครับ ฝากได้แค่ 9,999 เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจำกัดไว้ด้วยนะครับ ให้คนเนี่ยมีเงินได้สูงสุดในธนาคารแค่ 10,000 ครับ เพื่ออะไรเพื่อที่กรณีที่ผู้เล่นที่เล่นเป็นสายโจรนะครับจะสามารถไปปล้นผู้เล่นคนอื่นได้นั่นเองครับ ในส่วนของการที่เรานั้นจะปล้นคนอื่นเนี่ยก็แนะนำว่าให้แสดงเจตนารมณ์ในการปล้นด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ดีไปฟันหัวเขาแล้วก็ไปปล้นเอาตังค์เข้ามานะครับไม่ได้นะครับ ก็สำหรับผู้เล่นที่โดนปล้นนะครับ ก็มีทางเลือกได้ว่าจะยอมให้เงินเขาง่ายๆหรือจะสู้กับเขาก็ได้นะครับ ถ้าว่าสู้แพ้เนี่ยของในตัวก็จะตกหมดเลยนะครับรวมถึงเงินด้วยแต่ว่าเงินเนี่ยจะตกแค่ 10%เท่านั้นนะครับของเงินที่เรามีนะครับเอาละส่วนต่อมาก็คือในส่วนของการ craft อาวุธและชุดเกราะนะครับสำหรับใครที่เป็นอาชีพช่างเนาะก็สามารถมาที่ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีธงของพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นธงฝั่ง Empire นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยู่เมืองกลางเนี่ยก็จะต้องมาที่ตรงนี้นะครับสำหรับนายช่างเนาะก็สามารถ craft ของได้นะครับ มันจะมีพวกปิโทเนีย พวกอาเซไลต่างๆนะครับที่เป็นธงพวกนี้ที่จะปักไว้อยู่นะครับ ตามวัฒนธรรมของเขาเลยนะครับ อย่างของเราอยู่เมืองกลางเป็น Empire ใช่ไหมเราก็มา craft ที่ตรงนี้ได้ อย่างเช่น อันนี้เสื้อผ้าใช้พวกลินิน2นะครับเนี่ยพวกเนี้ยก็เราต้องเอา flax นะครับฟาร์ม flax มา แล้วก็ไปทำการเปลี่ยนนะครับไปเป็นพวกผ้าก่อนนะครับ เราจึงจะสามารถเอามา craft เป็นชุดเกราะได้นะครับรวมไปถึงอาวุธเราก็ต้องใช้ไม้นะครับ หรืออย่างถ้าเป็นพวกเครื่องมือทั่วๆไป พวกเคียวอะไรพวกนี้เราสามารถทำเองได้นะครับโดยการใช้กิ่งไม้1กับก้อนหิน1นะครับ1ต่อ1เราก็จะสามารถทำเป็นพวกของพวกนี้ในการใช้เป็นฟาร์มทั่วไปได้นะครับ หรือเอาไปทำไอ้อะไรที่ตกปลาได้นะครับ ตรงนี้ก็คือใช้กิ่งไม้2นะครับ หรือถ้าเป็นพวกของหมอนะครับก็คือมีดหมออันนี้ก็คือไว้สำหรับพวกอาชีพหมอนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ พวกมีดหรือพวกขวานอันนี้ก็คือไว้สำหรับต่อสู้เท่านั้นนะครับ ตัดไม้ไม่ได้นะครับ ถ้าตัดไม้ต้องเป็นขวานกากอันนี้เท่านั้นนะครับ พวกหอกพวกดาบต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องทำการตีเหล็กก่อนนะครับโดยการเอาเหล็กที่เป็นเหล็กพวกนี้นะครับมาทำการตีอาวุธก่อนเลยนะครับให้เป็น เหล็กแท่งก่อนนะครับเราจึงจะสามารถทำเป็นอาวุธได้นั่นเองครับซึ่งเหล็กแท่งทำยังไงเราก็ต้องไปตรงจุดที่มันใช้ในการตีก็จะมีอยู่ตรงนี้ มีพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่เลยตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะมีพวกไม้นะครับเนี่ยทำเป็นเกวียนก็ได้นี่คาร์ดเนี่ยพวกนี้พวกเกวียนศึกอะไรต่างๆรวมไปถึงพวกเรือรบพวก อาวุธโจมตีเมืองด้วยนะครับตรงนี้ก็จะสามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่เลยการทำพวกแร่เหล็กนะครับ เหล็กก็จะใช้อะไรบ้างก็จะใช้เป็นถ่าน1กับเหล็ก1นะครับ1ต่อ1มาทำเป็นเหล็กแท่งนะครับนี่ส่วนถ่านก็สามารถทำได้โดยการเอาท่อนไม้5อันนะครับมาทำเป็นถ่านหรือเราจะไปหาก้อนถ่านหินก็ได้นะครับเราก็จะได้เป็นถ่านหินเลยโดยที่เราไม่ต้องไปหาฟาร์มท่อนไม้มานะครับ ประมาณนี้เนาะก็เอาทำให้เสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยเข้าไปตรงนู้นนะครับเพื่อทำอาวุธนั่นเองครับ แล้วก็มันจะมีจุดที่จะใช้ในการปั่นผ้าด้วย ในส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของ เกวียนนั่นเองครับก็ถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วมีตังค์มากพอที่จะซื้อเกวียนได้นะครับก็ ให้ไปซื้อเกวียนจากตลาดนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจุดที่จะสามารถสปอนเกวียนได้นั่นเองครับโดยการที่เอา นี่ครับ เนี่ยเอาเกวียนมาใส่ไว้ที่มือนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ถือไว้ในมือแบบนี้แล้วก็กด F นะครับปุ๊บมันก็จะเป็นการสปอนเกวียนออกมานั่นเองครับทีนี้วิธีการใช้นะครับก็คือคุณต้องไป ซื้อลามาด้วยนะครับไปขี่ใกล้ๆเกวียนนะครับ จากนั้นคุณก็กด F เท่านั้นเองครับมันก็จะได้เป็นเรียบร้อยนะครับเกวียนของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถลากแล้วก็ไปหาทรัพยากรแล้วก็ใส่ด้านหลังนะครับแล้วก็ค่อยขนมาขายได้นะครับหรือขนเอามาคราฟของก็ได้นะครับทีนี้วิธีการเปิดก็คือขึ้นไปบนเกวียนนะครับแล้วก็กด F แบบนี้นะครับมันก็จะสามารถเปิดได้นั่นเองครับนี่เนี่ย ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับจะเอาอะไรใส่เข้าไปข้างในก็จัดไปครับ นี่ ใส่เต็มที่ ปุ๊บ เท่านี้เองนะครับแล้วก็วิธีการเก็บเกวียนนะครับถ้าหากว่าใครมีเกวียนแล้วก็อยากเก็บเกวียนนะครับ ก็สามารถมาจอดที่เดิมนะครับแนะนำให้จอดที่ตรงจุดเดิมนะครับนี่แล้วก็กด F ปล่อยไว้ประมาณนี้ แล้วก็ลงปั๊บ จากนั้น คุณก็ทำการกดตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับมันก็จะเด้งเข้าตัวของคุณครับแต่เน้นย้ำว่าพยายามอย่าทิ้งของอะไรไว้ในเกวียนนะครับเพราะถ้าทิ้งของไว้ในเกวียนแล้วเราไปกดเก็บเนี่ยของที่อยู่ในเกวียนก็จะหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่า อย่าเหลือของไว้ข้างในเกวียนนะครับ เอาไปขายแล้วเอาอะไรให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยเก็บเกวียนนี่ส่วนลาเราไม่ใช้แล้วก็ขายทิ้งได้ครับประมาณนี้ โอเค ในส่วนของการทำม้านะครับ จริงๆก็มีจุดให้ทำม้าด้วยนะครับ มันจะเป็นอานม้าแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้คือยังทำไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีนายช่างนะครับ ก็คือคุณต้องไปหาผ้านะครับ ผ้าลินินครับกับ ข้าวนะฟางข้าวมาทำการ craft เป็นม้านะครับ โดยการที่คุณจะต้องไปทำอานม้าก่อน จากนั้นคุณก็ มาที่ตรงนี้ครับนี่พอคุณทำอานม้าจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บแล้ว คุณก็เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีให้กด F เพื่อ spawn นั่นเองครับ มันก็จะ spawn เป็นสัตว์ออกมา จากนั้นคุณก็ขี่สัตว์ออกมา แล้วก็เอามาขายตรงนี้นะครับ เพื่อทำเป็นสต็อกสินค้า ให้คนอื่นได้ซื้อต่อนั่นเองครับ ประมาณนี้ ส่วนการใช้พวกหอตีเมืองหรือว่าการขี่เรืออันนี้ก็จริงๆก็มีจุด spawn อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่มีเรือแล้วนะ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็น่าจะยังไม่มีนะ แต่ถ้ากรณีที่คุณมีแล้วนะครับ คุณก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถือ ไอ้ กล่องเรือนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนกับเกวียนเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วคุณก็แค่กด F ตรงนี้นะครับ มันก็จะ spawn เรือตรงนี้ให้คุณ แล้วคุณก็สามารถล่องเรือท่องโลกกว้างได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เอาละก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในส่วนของการสอนเนาะก็ น่าจะครบเครื่อง ถ้าหากว่าใครมีข้อมูลหรือมีข้อสอบถามอะไรก็สามารถ สอบถามได้ในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาคอยตอบหรือคอยคอมเมนต์ให้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องมาด้วยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม